เอาจะเอาอะไรเลือกเอา ถุงใหญ่ๆนี่จะเอาถุงเล็กๆ เอาไส้หมูหรือเอาไส้อะไรดี
แต่วันนี้จะพามาดูบ้าน เป็นบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ขอเช่าแค่บริเวณข้างนอก เพราะว่าข้างในเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เขาก็ใจดีให้ เนี่ยบ้านสองหลัง จะอยู่กันห่างแค่นี้ แต่หลังบ้านเขากว้างๆ แต่มันก็จะรกหน่อย แต่ถ้าขยันเนาะแผ้วถางตรงนี้ออก ถางหญ้าตรงนี้ออก ปลูกของกินได้เลยนะเนี่ย ถ้าขยันนะ ตอนนี้ อิตาลุงกำลังเก็บเก็บกวาดอยู่ ทำความสะอาดนิดนึง เป็นที่เก็บไก่เขา เขาเอาไก่มาเก็บ นี่พอดีเลยที่ตัวนี้นะ ก่อไฟได้ ก่อไฟฟืน โอ้โหรกมาก คือเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็น เป็นยุ้ง ยุ้งของคนอีสานเรา คนอีสานจะต้องมียุ้ง มียุ้งข้าว พอวันเวลามันผ่านไปมันก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ก็รื้อทิ้ง เนี่ยทำบ้านได้หลังหนึ่งนะ บริเวณไอ้ในครัวหลังบ้านของเขาเนี่ย แต่บ้านหลังนี้เขาจะทำให้หน้าบ้านมันแคบนิดนึง และหลังบ้านก็จะกว้าง เนี่ยหน้าบ้านเขากว้างมาก ทำบ้านหลังเล็กๆได้หลังหนึ่งเลยล่ะหลังบ้านเนี่ย